สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมช่องร้อยแปดอีสานบ้านนานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีบอนสีบอนโบราณต่างๆ ที่คัดสวยๆมาให้ทุกท่านนั้นได้รับชมกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับจะ พาทุกท่านนั้นมาชมบอนสีฮกหลงที่คัดสีสวยแบบพิเศษนะครับผมเนื่องจากเป็นต้นที่หัวค่อนข้างที่จะใหญ่เป็นพิเศษเลยนะครับผม สำหรับบอนสีฮกหลงที่กัดสี ก็ว่าสวยแล้วนะครับผมแต่สำหรับสีที่เข้มขึ้นไปอีกนั่นก็คือบอนสีที่มีหัวค่อนข้างที่จะใหญ่อย่างเช่นบอนสีฮกหลงที่นำมาให้ชมกันในวันนี้นะครับ สำหรับบอนสีกระถางนี้นะครับผมเป็นไซส์ คัดแบบพิเศษนะครับผมเป็นสีชมพูเปล่งๆนะครับกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่หกร้อยรวมส่งนะครับผม จำนวนต้นมีอยู่ประมาณสิบต้นนะครับแต่ว่าเป็นต้นที่คัดสวยมานะครับผมทุกท่านนี่ครับจะเปรียบเทียบให้ดูสีระหว่างฮกหลงที่กัดสีทั่วไปนะครับผมจะเป็นสีในลักษณะแบบนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นสีเข้ม เห็นความแตกต่างกันเลยนะครับผมทุกท่านเพราะว่าสีเข้มนั้น ต้องคัดหัวใหญ่เป็นพิเศษนะครับมันในการที่มาปลูกมาทำก่อไว้นะครับผมทุกท่านก็เลยมีราคาค่อนข้างที่จะสูงกว่าราคาปกติแค่นิดเดียวเองนะครับผม หรือว่าถ้าใครอยากได้จำนวนต้นเยอะๆนะครับมาดูกระถางนี้กันนะครับสำหรับบอนสีฮกหลงกระถางนี่ก็คัดสีค่อนข้างที่จะสวยเกือบทุกใบแล้วนะครับผมทุกท่านแต่ว่าสีจะอ่อนกว่านะครับแต่ว่าอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ ชอบจำนวนต้นเยอะๆนะครับผมสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่หกร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับเดี๋ยวภาพไปดูจำนวนต้นของเพิ่นนะครับ สำหรับวันนี้ใครที่อยากเอาไปทำการขยายสวนนะครับผมทุกท่านมีจำนวนต้นอยู่ประมาณยี่สิบกว่าต้นเลยนะครับผมทุกท่าน นี่ครับเป็นกอแบบธรรมชาตินะครับผมกอเนียนๆนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบ จำนวนต้นเยอะๆนะครับผมทุกท่านแต่ว่าถ้าใครอยากได้สีเข้มๆแบบพิเศษขึ้นไปอีกนะครับผมต้นนี้จะเป็นใบใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับผม สำหรับบอนสีฮกหลงกระถางนี้นะครับจะมีความพิเศษตรงที่มีใบที่ใหญ่นะครับผมทุกท่านนี่ครับจะเทียบให้ดูนะครับผมทุกท่าน แล้วก็มีการกัดสีค่อนข้างที่จะเข้มนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมมีอยู่ประมาณสิบต้นนะครับจะขายอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบนะครับผมทุกท่านซึ่งเป็นราคาที่ อันนี้เป็นราคาที่รวมส่งแล้วนะครับผมทุกท่านอ่าค่อยๆดูไปแล้วกันนะครับวันนี้มีแบบคัดพิเศษมาให้ประมาณ สามสี่ กอนะครับผม มาต่อกันที่บอนสีเข้มๆบอนคัดๆกันต่อนะครับผมสำหรับกระถางนี่จำนวนต้นอาจจะไม่เยอะนะครับมี เจ็ดแปด ต้นนะครับผมท่าน นี่ครับแต่ว่าสีชมพูทุกใบเลยนะครับผมท่านตัวนี้เหมาะสำหรับงานไปตั้งโชว์นะครับผมใครที่ใครที่มีงานมงคลหรือว่าต้องการเอาไปโชว์ไปตั้งประดับนะครับผมท่านเหมาะเลยนะครับสำหรับกระถางนี่ สำหรับกระถางนี้นะครับเป็นไม้คัดพิเศษนะครับชมพูทุกใบจะขายอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบรวมส่งนะครับอันนี้กะฟอร์มใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าจะให้เห็นราคาที่แตกต่างนะครับผมจะได้รู้ว่าเป็นกระถางไหนนะครับช่วยระบุมาด้วยนะครับเวลา ท่านสนใจกระถางไหนนะครับ มาต่อกันที่กระถางที่ห้ากันนะครับผมสำหรับบอนสีกระถางที่ห้านี้ก็เป็นสีใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับผมท่านกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่หกร้อยยี่สิบรวมส่งนะครับตัวนี้ก็ใบค่อนข้างที่จะสวยสีเข้มเหมือนกันนะครับผม สำหรับกระถางนี่ได้ประมาณอ่าสิบต้นนะครับผมท่านก็เป็นไม้คัดสวยๆเช่นเดียวกันนะครับผม สำหรับใครที่ ชอบไม้ตัวที่ราคาเบาลงไปนะครับก็จะมีอยู่ขอดู ภาพเพิ่มเติมหลังไมค์ได้นะครับผมทุกท่านมีราคาตั้งแต่สามร้อยกว่าสี่ร้อยกว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมห้าร้อยกว่าก็มีเด้อครับผมเดี๋ยวพาไปดู บอนชนิดอื่นกันต่อนะครับผมทุกท่าน เพราะว่าจะได้มีบอนสีหลากหลายที่ไปประดับสวนกันนะครับไปดูทางฝั่งนู้นนะครับผม มาต่อกันที่ไม้พื้นใบสีขาวกันบ้างนะครับเพื่อ ไปตัดโทนสีอื่นๆนะครับบางครั้ง เราก็ต้องเอาสีอื่นมาชูสีที่แตกต่างกว่าอย่างเช่นสีขาวนะครับผมทุกท่านอันนี้คือบอนสีปีกนางฟ้าเพราะว่าเป็นใบค่อนข้างที่จะพิ้วและก็เรียวยาวนะครับผมทุกท่าน อันนี้ใครที่ชอบไม้ ใบเรียวยาวนะครับผมจะมาแนะนำกระถางนี้นะครับเป็นใบค่อนข้างที่จะดกและก็สวยงามมากๆเลยนะครับผมทุกท่านเป็นฟอร์มกอแบบธรรมชาติ สำหรับบอนสีปีกนางฟ้ากระถางนี่นะครับเป็นฟอร์มพอเหมาะนะครับกำลังเหมาะสำหรับการตั้งโชว์ความสูงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนนะครับผมจะขายอยู่ที่ แปดร้อยรวมส่งนะครับได้จำนวนต้นเยอะมากๆเลยนะครับผม สำหรับกระถางนี้นะครับมีจำนวนต้นประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับผมทุกท่านเป็นต้นที่แข็งแรงและก็ใหญ่ด้วยนะครับผม นี่ครับมาดูต้นฝั่งนี้กันนะครับผมทุกท่านเห็นบ่ครับจะเป็นอัดแน่นไปด้วยลำต้นและหน่อแทงขึ้นเพียบเลยนะครับผมทุกท่าน อันนี้ใครที่อยากเอาไปตั้งโชว์กับเหมาะเลยนะครับผมทุกท่านเพราะว่าเป็นใบค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมทุกท่านไม่ค่อยมีใบเสียเลยนะครับสำหรับกระถางนี้ ใบดกมากๆเลยนะครับ ไปต่อกันที่ไม้พื้นใบสีแดงกันบ้างนะครับผมทุกท่านเห็นบ่ครับไปตั้งเพื่อจะตัดสีกันนะครับเป็นอย่างที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมทุกท่านสำหรับกอนี้นะครับเป็นบอนสีนคราชนะครับเพราะว่ามีสีเข้มแล้วนะครับผมสำหรับบอนสีนคราชกระถางนี้นะครับเป็นใบค่อนข้างที่จะเข้มเรียวยาวใบหนาความสูงประมาณสี่สิบเซนนะครับผมทุกท่านกระถางนี้นะครับจะขายอยู่ที่เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับผมทุกท่านได้จำนวนต้นอยู่ประมาณสิบกว่าต้นนี่แหละครับผม สำหรับบอนสีนคราชกระถางนี้นะครับเป็นฟอร์มกอแบบธรรมชาตินะครับเพราะว่ามีการแทงหน่อขึ้นต่อเนื่องนะครับ สำหรับใครที่ชอบไม้โทนใบแดงเข้มๆก็เหมาะเลยนะครับผมที่จะเอาไปตั้งเป็นฟอร์มกอคู่กันนะครับผม สำหรับคนที่ชอบบอนสีปีกนางฟ้ากอนี้นะครับผมทุกท่านก็เป็นใบที่เรียวยาวผิวสวยเหมือนกันนะครับผมทุกท่าน สำหรับบอนสีปีกนางฟ้ากระถางนี้นะครับจะขายอยู่ที่ แปดร้อยรวมส่งเช่นเดียวกันนะครับผมทุกท่านโอ้เป็นใบค่อนข้างที่จะผิวและก็ยาวสวยมากๆเลยนะครับผมทุกท่านนี่ใครได้ไปก็ ถือว่าไปตั้งคู่กันได้เลยนะครับผมกับไม้อื่นๆนะครับผมกอนี้นะครับผมมีความพิเศษตรงที่ได้จำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายต้นแล้วก็ได้ลำต้นใหญ่แข็งแรงดีมากๆเลยนะครับผม นี่ครับมาดูจำนวนต้นของเพิ่นนะครับสำหรับกอนี้นะครับผมได้ลำต้นที่แข็งแรงและก็ใหญ่นะครับผมท่านประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับผม นี่ครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับเห็นบ่ครับฝั่งนี้ค่อนข้างที่จะแน่นเอียดเลยนะครับผมท่านเพราะว่าเป็นฟอร์มกอแบบธรรมชาติแบบต้นใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ครับใครกำลังมีงานสำหรับคนที่มีงานมงคลงานขึ้นบ้านใหม่ต่างๆนะครับสำหรับคนที่เอาไปฝากเป็นของขวัญกับเหมาะเลยนะครับผมเพราะว่าคัดแจ่มๆสวยๆมาให้ทั้งนั้นเลยนะครับผมวันนี้แล้วแต่ท่านพิจารณาเอาแล้วกันนะครับ จากสีแดงแล้วมาต่อกันที่ไม้พื้นใบสีชมพูกันบ้างนะครับผมท่านกระถางนี้เป็นบอนสีปีกกินรี ตรงนี้จะเป็นใบค่อนข้างที่จะ สวยนะครับผมทุกท่านเป็นใบใหญ่ใบกว้างนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมมีประมาณ สิบกว่าต้นนะครับผมทุกท่านจะขายอยู่ที่เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับผมอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ ชอบสีชมพูไปตั้งกับ โทนสีอื่นที่เรามีอยู่แล้วนะครับผม นี่ครับมีจำนวนต้นที่ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับผมทุกท่านเพราะว่าเป็นกอแบบธรรมชาตินะครับ สำหรับกอนี่ใบกะค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมเนื่องจาก ช่วงนี้นะครับฝนตกบ่อยนะครับผมยอดเป็นกระแทงขึ้นต่อเนื่องครับกอนี้จะขายอยู่ที่เจ็ดร้อยรวมส่งเช่นเดียวนะครับเพราะว่ามีจำนวนต้นประมาณสิบกว่าต้นพอๆกันนะครับแล้วก็กอนี่ใบค่อนข้างที่จะดกและก็สวยงามมากๆเลยนะครับผม นี่คือลำต้นของเพิ่นนะครับผมท่านอัดแน่นไปด้วยหน่อที่งอกขึ้นนะครับและก็ยอดที่แทงขึ้นต่อเนื่องนะครับ มาดูบอนสีกวนอิมเทียบกับบอนสีนางฟ้ากันดูนะครับผมท่านที่จริงแล้วผมคิดว่าเป็นบอนชนิดเดียวกันเพียงแต่ว่าเขากลายเป็นปีกนางฟ้านะครับสำหรับบอนสีกวนอิมกระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะครับผมท่านเป็นฟอร์มกอแบบไม่ใหญ่มากนักครับผมสำหรับคนที่อยากเลี้ยงตัวเองและราคาที่ไม่แพงมากนักนะครับผมทุกท่าน มาปิดท้ายกันที่ไม้มงคลที่เป็นไม้ด่างอย่างเช่น อันนี้จะเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับผมทุกท่านซึ่งหลายๆท่านก็บางทีก็อาจอยากไปเลี้ยงโตนะครับผมทุกท่านกอนี้นะครับผม สำหรับบอนสีจันทร์ประกายดาวกระถางนี้นะครับมีอยู่สองต้นนะครับผมทุกท่าน นี่ครับตัวนี้มีเชื้อกลายนะครับผมทุกท่านเชื้อกลายนั้นนะครับเขาจะมีลักษณะใบที่บิดและก็เป็นด่างที่สวยนะครับผมไม้ด่างตัวนี้นะครับยังได้รับความนิยมเพราะว่าเป็นชื่อมงคลและก็มีกลิ่นหอมนั่นเองนะครับผมสำหรับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวตัวนี้นะครับเป็นตัวกลายและก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับจะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับอันนี้มีแบ่งกระถางเดียวนะครับเนื่องจากกระถางอื่นจะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์นะครับเพราะว่าผมจะทำแม่พันธุ์ไว้เยอะๆนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็น ไม้ตัวหนึ่งที่มีกลิ่นหอมและก็ค่อนข้างที่จะ มีสิริมงคลแก่ครอบครัวกับคนที่ปลูกและก็ให้โชคให้ลาภด้วยนะครับอันนี้ตามความเชื่อเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและติดตามเอาเป็นว่าติดตามไว้นะครับเพราะว่ามีบอนสีบอนโบราณต่างๆบอนสวยๆ มาให้ทุกท่านนั้นได้ซื้อได้เอฟไปเข้าสวนนะครับจะคัดเลือกบอนสวยๆมาให้ทุกท่านนั้น ได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนและก็ กดไลค์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ